สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะกับเกมนี้ค่ะ เกมอะไรก็ไม่รู้จำชื่อเกมไม่ได้นะคะฮัลโหล ฉันพูดเสียงดังกว่าตอนแรกนะทำไมยังไม่ขึ้นไปสิฮัลโหลขึ้น ขึ้นอย่างนั้นสิต้องขึ้นอย่างนั้นขึ้นไปเลยค่ะขึ้นไปค่ะขึ้นบินบิน279ค่ะสำหรับครั้งแรกลองกันใหม่ค่ะมาค่ะฉันมีแมววิเชียนมานไอไอไซยามีสแคทมี ดูมี บินไม่บินละมีบินมีบินมีบินเกมหัวร้อนร้อนเลยร้อนลุกร้อนร้อนเป็นไฟ I am hot hot สนุก hot สนุกมากค่ะพูดต่อไปค่ะต่อไปค่ะไม่เข้าใจตะกะค่ะอะไรคือการที่จะทำให้มันขึ้นมา ไม่เข้าใจ มันใช้ได้ผลด้วยเนี่ยอมไว้เข้าไปอย่างเงี้ยแต่กินเข้าไปไม่ได้นะไปอีกไปเลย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 ไปหลบไปค่ะเพิ่งค้นพบวิธีนะคะสามารถทำแบบนี้ได้นะแล้วเราก็ยังบินไปได้ไกลขนาดนี้เลยเนี่ยลองไปค่ะบินไปค่ะอย่าเพิ่งลงมาแล้วบินขึ้นไปก่อนแบบ500แล้ว500คนพบวิธีแล้วค่ะทำแบบนี้แบบนี้ Let it go Let it go ไม่รู้จะพูดอะไรต่อไปนะคะวิธีอาจจะดูขี้โกงนะคะแต่เกมมันก็ขี้โกงเหมือนกันเราก็จะทำแบบนี้เราต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้นะคะแนะนำให้ใช้หูฟังตัวเองนะคะเพราะว่าถ้าเป็นหูฟังคนอื่นเนี่ยเวลาคนอื่นมาใช้ต่อเนี่ยเขาอาจจะได้กลิ่นน้ำลายเราได้พอนุ่งแล้วพอนุ่งพอนุ่งอ่ะทำแล้วค่ะ คุณไปก่อนค่ะคุณไปค่ะคุณไปดูเขาขึ้นทางนี้ว้า โอ๊ยยื้อจนหยดสุดท้ายน้ำลายเต็มเลย 1,127 คะแนน และถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยเล่นเกมนี้แล้วเหมือนกันนะคะทำสกอร์ได้เท่าไหร่กันบ้างนี่อย่าลืมมาเมาส์มอยนะคะสามารถคอมเมนต์บอกซอฟได้ที่ใต้คลิปเลยถ้าถูกใจเทคนิคการเล่นเกมนี้ของซอฟก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับคลิปนี้ซอฟลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube ช่องนี้และกดที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ไม่มีพลาดคลิปใหม่ๆของซอฟแน่นอน